เพิ่มลูกเล่น Animation ให้แผนภูมิเพื่อดึงดูดความสนใจในการนำเสนองานนะครับผมดูตัวอย่างนะครับผม ก็จะขึ้นมาทีละอันแบบนี้เลยนะครับผม สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็จะดูมีความน่าสนใจแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับว่าเทคนิคนี้ทำยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องที่นำ Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์ สอง ช่องทางในการรับชม Trick ต่างๆเนาะช่องทางแรกก็จะเป็น YouTube ผมชื่อ Team Life เนาะก็มีวิดีโอมากมายเหมือนกับ Facebook เลยนะผมทุกอย่างเลย ข้อดีของ YouTube ก็จะหน้าตาแสดงผล User Interface เนี่ยก็จะดูง่ายกว่า Facebook นะผมสามารถดูวิดีโอเนี่ยได้คมชัดกว่า Facebook นะผมอ่าช่องทางที่ สอง ก็ Facebook ครับชื่อ Team Life เหมือนกันครับเป็นเพจเนาะเป็นแฟนเพจเนาะก็มีวิดีโอต่างๆมากมายเหมือนกัน อันนี้ก็จะเข้าถึงง่ายหน่อย เพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็สามารถไปรับชมได้นะครับผมอ่าเรามาพูดถึง trick วันนี้กันนะผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของ Microsoft PowerPoint โปรแกรมในการ present งานนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้เราก็จะเราก็จะเราก็จะมาเล่นกับลูกเล่นหรือก็แผนภูมิรูปภาพในการ present งานนะ ผมจะ insert chart มาสักอันหนึ่งอ่ะ อันนี้แล้วกัน อันแรกแล้วกันอ่ะ insert ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ตรงนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบ enter แล้วกดปิดตรงนี้ไปนะผมอ่ะแผนภูมิเราก็จะได้ประมาณนี้นะผมก็มีปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ ปกติเนี่ยเราจะ present งานเนี่ยเราจะเล่น Animation สักอันหนึ่งเนี่ยเรามาคลิกที่แผนภูมิแล้วก็มาที่ Animation สมมติผมจะเล่นลูกเล่นนี่อ่ะพอกดนำเสนองานปุ๊บกดไป มันก็จะโชว์มาแบบนี้เลยนะผมโชว์มาแบบเหมือนแบบขึ้นมาครั้งเดียวพร้อมกันเลย แต่เราอยากให้มันขึ้นมาทีละปีไงอยากให้มันขึ้นมาทีละปี สองพันสิบเจ็ด หรือว่า สองพันสิบแปด หรือว่า สองพันสิบเก้า ไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับผมสมมติเราได้ Animation ตรงนี้แล้วผมก็เป็น fly in เนาะ fly Animation ตรงนี้ก็คือให้มันเลื่อนขึ้นเนาะแล้วก็พอเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะได้ Animation แรกแล้วเนาะก็คือเลื่อนขึ้น เรามาที่ Effect Option ครับ Effect Option เราก็จะมาเลือกตรงนี้นะผมนะเนี่ยมันจะมีหลายอันเลยครับข้างล่างผม sequence นะสมมติเราเลือกอันแรกอ่ะเราเลือกอันแรกก็จะขึ้นมาแบบทีละแท่งเลยนะผมก็คือสีน้ำเงินขึ้นมาก่อน สีส้มขึ้นมาก่อน แล้วก็สีเทาขึ้นมาตามทีหลังผมลองลองเล่นดูกันนะปึ๊บสีน้ำเงินขึ้นมาก่อนกดครั้งหนึ่งสีน้ำเงินขึ้นมากดครั้งที่สองสีส้มขึ้นมากดครั้งที่สามสีเทาขึ้นมาครับผมอ่าอันนี้เพื่อนก็ลองไปเลือกดูนะครับว่าจะถนัดแบบไหนอ่านี่ก็จะขึ้นมาทีละสามชุดสามชุดสามชุดเลยนะผมอันนี้ที่ผมทำแบบต้นคลิปเนาะพอกดขึ้นมากดครั้งหนึ่งปุ๊บอ่าสองพันสิบเจ็ดก็จะขึ้นมาชุดหนึ่ง สองพันสิบแปดก็จะขึ้นมาชุดหนึ่ง สองพันสิบเก้าก็จะขึ้นมาชุดหนึ่ง แล้วก็สองพันยี่สิบก็จะขึ้นมาชุดหนึ่ง ใช้ได้กับทุกแผนภูมินะครับผมอ่าผมลองลบแผนภูมินี้ทิ้งไปลบทิ้งไปแล้วก็ insert จากใหม่สักแผนภูมิหนึ่ง ชาร์ตเป็น อันนี้แล้วกันนะ chart title นี้แล้วกันนะ ขึ้นมาแล้วปุ๊บนะกดปิดไปก่อน อ่าแล้วก็มาเลือก Animation ครับแถบ Animation แล้วก็เลือก Fly In เหมือนเดิมครับให้มันขึ้นมาแบบนี้ เลือก Effect Option แล้วก็เลือกเป็นอันล่างนะอันนี้จะมีแค่อันเดียวนะผมก็คือ Category นะครับผมอ่ะคลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นมาทีละอันแบบนี้นะผมเราลองเล่นดู ปึ๊บ กดมาขึ้นมาชุดหนึ่งชุดแรกชุดสองชุดสาม ชุดสี่แล้วก็ ปิดไปนะผมก็ประมาณนี้ผมก็จะสร้างความเขาเรียกอะไรสร้างลูกเล่นในการนำเสนองานให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นก็ดูแบบสะดุดตามากขึ้นอาจจะดึงดูดสายตาของ ท่านประธานหรือว่าคนที่จะมาฟังเรา present เนาะก็เป็น trick เล็กน้อยที่นำมาฝากกันวันนี้นะผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ